ความหวังที่นักลงทุนมีต่อการประชุมของเฟดและก็ อี ซี บี นะคะทำให้บรรยากาศของตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะคึกคักนะคะ ซึ่งภาพเนี่ยตรงกันข้ามกับวันนี้เลยนะคุณมนไห
ครับ
นะคะเพราะว่าอาจจะไม่มั่นใจหรือเปล่าว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงไหม
เหมือนยิ่งรอนานใจยิ่งสั่นไหวหรือไงไม่รู้รีบขายก่อนนะ
ซะอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยช่วงปิดตลาดเนี่ยหุ้นไทยก็ถือว่าทำได้ดีนะคะไปทดสอบเกือบๆจะถึง
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย เลยแต่ว่าปิดตลาดเนี่ยบวกขึ้นมาได้ ห้าจุดเก้าแปด จุดนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามศูนย์ จุดนะคะอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสาม ล้านบาทนะคะใกล้จะถึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะคะต่างชาติซื้อเข้ามา หนึ่งพัน กว่าล้านบาทนะคะบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้านี้ถ้าหากว่าไปดูดัชนีชี้นำทั้งในฝั่งของสหรัฐยุโรปแล้วก็ห่างเซ็งเช้านี้เนี่ยก็ลบลงไปนะคะบ้านเราก็เลยเปิดในแดนลบแทนที่จะขึ้นไป
อืม
หนึ่งพันสองร้อย นะคะกลับย่อตัวลงมาซะอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายก็ยังคงเบาบางนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่แค่
ค่ะ
สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเท่านั้น ลงมา สามจุดหนึ่งศูนย์ จุดแล้วครับ ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง จุด ห้าอันดับหลักทรัพย์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ดูเหมือนว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยจะสามารถช่วยพยุงตลาดได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในแดนบวก แต่ว่าทางกลุ่มของพลังงานมีการขายออกมานะครับ อาจจะมีแบงก์ใหญ่เนี่ยที่มีการย่อตัวลงอย่างธนาคารกรุงเทพลดลงมา หนึ่ง บาทอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครับศรีราชาขึ้นมาแรงนะครับ เก้าสิบ สตางค์เลยทีเดียว ธนาคารกสิกรไทยลงมา หนึ่ง บาทอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ซี พี ออล ครับขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์อยู่ที่ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ และธนาคารกรุงไทยในที่สุดก็ทะลุ สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์จนได้ครับ ขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ช่วงเช้านี้ ตอนนี้อยู่ที่ สิบหก บาท หกสิบ สตางค์แล้วฮะ
ค่ะดูแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยในวันนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็หยุดซะด้วยไม่รู้ว่าจะยังไงกันดีนะคะนักลงทุนจะปรับพอร์ตยังไงไปพูดคุยทิศทางหุ้นไทยแล้วก็ปรับกลยุทธ์กันค่ะกับทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบล.ไอร่านะคะอยู่ในสายกับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยเปิดในแดนลบนี่ถือว่าไม่น่าแปลกใจอะไรใช่ไหมคะ
อ่าครับใช่ครับก็ไม่ไม่ ไม่ซีเรียสอะไรเพราะที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้าง underperform นิดนึงนะครับเพื่อนบ้านขึ้นไปเยอะเลยแต่เราเราก็ยังขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ทำได้แค่ขึ้นมาหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะครับยังไม่ทะลุพันสอง
อืม
ก็คงรู้กันคืนนี้ครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่น่าสนใจก็คือว่าดัชนีหุ้นขึ้นในรอบนี้เนี่ยเอ่อไม่ได้ขึ้นใน ไม่ได้ขึ้นด้วยความหวังที่จะมี คิว อี สาม ในคืนนี้นะครับ เพราะว่าหุ้นที่ขึ้นในช่วง
ค่ะ
สองสาม วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหุ้นที่เป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์มากกว่าที่เป็น ลีดในการนำดัชนีขึ้นมาชนพันสองอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะว่าผลประกอบการในไตรมาสสองเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างดีกว่าที่คาดไว้เยอะเลยดีมากๆนะครับก็เลยทำให้อย่างกรุงไทยแบงก์เองก็กลับมาเป็น most active อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเนี่ยผลประกอบการออกมาดีกว่าที่คาดไว้ นะครับแต่ว่าพูดก็พูดแล้วก็ความรู้สึกช้ามากพอสมควรประกาศมาเป็นอาทิตย์แล้วค่อยมาซื้อ วันสองวันที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
คิว อี สาม คงไม่ใช่นัยสำคัญคือถ้าไม่มีก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรก็ยัง ก็แล้วกันไปนะครับแต่ถ้ามีเนี่ย ก็จะเซอร์ไพรส์มากนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่แต่ว่าตลาดหุ้นไทยนี่เมื่อพรุ่งนี้ก็หยุดด้วย
ก็ดีได้ได้ดูเพื่อนบ้านเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมันเฟดพูดออกมาดีแล้วตลาดพอใจเนี่ย มันก็บวกบวกแรงไปเลยแล้วเราก็คงสะสมแต้มไปบวกทีวันเดียววันวันศุกร์นะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรก็คงเล่นเล่นเล่นกลุ่มธนาคารกันต่อประมาณนี้ครับ
แล้วธนาคารตัวไหนที่ยังดูแล้วมี
ค่ะ
upside มากที่สุดฮะ
น่าจะเป็นกลุ่มไทยแบงค์นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกังวลเรื่องเพิ่มทุนอะไรของเขาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ราคาเลยต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่สิบหกบาทกว่าเองในขณะที่แบงก์อื่นนะครับอย่าง
ค่ะ
K-Bank เนี่ยทำทำ all time high ไปนะฮะคุณมนาย
ครับ
เอา outperform มากคือทำ all time high และจุดสูงสุดตั้งแต่เข้าตลาดมาเลยนะครับหลายตัวแล้วมาทำ new high ในรอบสามแบงก์ใหญ่คือแบงก์กรุงเทพไทยพาณิชย์ K-Bank เนี่ยทำ new high กันหมดไปแล้วนะครับแต่ว่า K-Bank นี่ all time high นะครับในขณะที่กรุงไทยแบงก์เอง high ก็อยู่ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับตัวนี้สิบหกบาทห้าสิบก็ยัง ค่อนข้างถูกมากนะครับ
ค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบงค์ที่เน้นเรื่องของการเช่าซื้อเป็นหลักตอบรับกับเรื่องของรถคันแรกไหมฮะหรือว่ายังไงดีคุณสมพงษ์ฮะ
ก็ก็จะมีมีมันมันตอบรับเป็นพอสมควรแล้วนะครับเล่นกันไปรอบหนึ่งนะพวก ที แคป พวกอะไรพวกนี้นะครับ เค เค นะครับก็ก็เลยไม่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 ค่อยสนไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อย่างนี้แนะนำ
ก็ น่าสนใจหมดนะครับยกเว้นทหารไทยตัวเดียวที่ ที่ยังไม่
ค่ะ
ไม่ไม่น่าเล่นเลยนะครับ underperform มากครับ
เค ที บี นี่หลายคนก็รอให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นสักทีนะคะ ถ้าหากว่าจะขึ้นจริงๆนี่น่าจะขึ้นแรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ คือประเด็นคือถ้าถ้ายังกำไรในในลักษณะนี้เนี่ยมันก็ มันคือกำไรที่ได้มาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของทุนทุนนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ equity ถ้ากำไรเยอะขนาดนี้ความความจำเป็นในการเพิ่มทุนก็ลดน้อยลงนะครับเพราะว่าส่วนทุนก็ขยายตัวเยอะขึ้นมากนะครับ
ครับ
ครับ
ช่วงนี้ดูเหมือนว่าบรรดากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็มาพูดถึงเป้ารายได้เป้ากำไรในรอบปีนี้คุณสมพงษ์มองยังไงบ้าง
ใช่ใช่ปรับกัน ยูเฮานี่ปรับเพิ่มขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
นั่นสิฮะ
แต่ก็เป็นผลมาจากคืออั้นในไตรมาสสามปีที่แล้วด้วยนะครับในไตรมาสสี่ปีแล้วที่น้ำท่วมก็ไม่ได้ซื้ออะไรกันนะครับแล้วก็จากผลสำรวจแล้วเนี่ยกลายเป็นบางบัวทองอะไรพวกนี้ บ้านยังคงคึกคักนะครับบ้านยังคงคึกคักเพราะว่ารู้สึกว่าไม่กลัวน้ำท่วมถึงแม้ว่าจะเป็นจุดที่ท่วมที่สูงสุดนะครับเนื่องจากว่าเขามองว่ามันมีรถไฟฟ้านะครับก็ก็ก็เป็นจุดหนึ่งที่ดึงดึงดึงดูดได้นะครับ
มีอยู่
ค่ะ
ครับ
นี่ควรถือต่อไหมฮะหรือยังไงดีครับ
ก็ควรจะ trading นะครับควรจะ trading นิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าดอกเบี้ยมันมัน มันมันเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่นี่ก็อันตรายนิดนึงนะครับ แต่ยังไม่ถึงก็ไม่ต้องไม่ยังไม่ควรจะถือยาวมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ ช่วงที่นักลงทุนรอผลประชุมของเฟดกับ อี ซี บี แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตลาดหยุดด้วย อยากจะให้แนะนำกลยุทธ์แล้วก็ปรับพอร์ตนิดนึงค่ะ
ผมว่าก็น่าซื้อนะ นะครับโดยเฉพาะกลุ่ม commodity ยังคงมาเหมือนเดิมเพราะว่ารอบนี้ไม่ไม่ไม่มี คิว อี สามก็จริงก็อย่างช้าสุดก็กันยายนก็ยังยังยังมีอยู่ก็คือหุ้นตอนนี้เนี่ยหุ้นน้ำมันมันลงมาลึกมากนะครับแล้วมันลงมาเพื่อรอข่าวดีหรือซึ่งเราก็อย่างนี้ก็โอเคอ่ะถูกด้วยแล้วก็ซื้อไปแล้วก็มีมีความหวังในอนาคตว่ามันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ ตัวเด่นๆ หุ้นเด่นๆ วันนี้ค่ะ
ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่วอลุ่มมันไม่มีนะครับในแง่ของ trading ก็คงคงเทรดยากนิดนึงครับ
อืม
อืมครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณสมพงค์ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ลงมาแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ เพราะว่าหุ้นเราก็ขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะแล้ว
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกยังคงต้องรอผลการประชุมของเฟดกับ อี ซี บี ด้วย แต่ก็ยังคงน่าซื้ออยู่นะคะ แต่ว่าจะซื้อตัวไหนก็ต้องไปเล็งกันเอาเองเหมือนกัน
แอบต้องใช้โชคนิดๆนะช่วงนี้รู้สึกว่า
ใช่ พรุ่งนี้ตลาดหุ้นบ้านเราก็หยุดด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ทั้งที่ตลาดหุ้นต่างประเทศกันเนี่ยเขาต้องลุ้นเรื่องของผลการประชุมก็น่าจะคึกคักพอสมควร
ฮะ อืม
แต่ก็คิดในแง่ดีถ้าหากว่าข่าวมาไม่ดีเนี่ยตลาดหุ้นทั่วโลกลงบ้านเราก็ค่อนข้างจะลดแรงกระแทกลงเหมือนกัน
จะได้มีเวลาได้ดูอีกวันหนึ่งของตลาดต่างประเทศนะ
ค่ะมีเวลาทำใจแต่ก็ต้องลุ้นข่าวดีกันด้วยนะคะะมาดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันหน่อย
ก่อนจะเปิดมาอีกทีวันศุกร์นะครับ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาย่อตัวลงมานะคะ แต่ว่าดาวโจนส์ยังไม่หลุด หนึ่งหมื่นสามพัน จุดนะคะคุณผู้ชม ยังคงยืนอยู่ได้นะคะ ลงมา หกสิบสี่ จุดค่ะ ยืนที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปด จุดนะคะ NASDAQ ลงมา หก จุดค่ะ เอส แอนด์ พี ลงมา ห้า จุดนะคะ ฝั่งยุโรป เอฟ ที เอส อี ลงมา ห้าสิบแปด จุด ซี เอ ซี ลงมา ยี่สิบเก้า ดัค ลงมา หนึ่งจุดแปดศูนย์ ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้านี้ก็เปิดส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบกันทั้งนั้นเลยนะคะ นิกเกอิโตเกียวลงไป หนึ่งร้อยสี่ จุดค่ะ สิงคโปร์ลงไป เจ็ด จุด ฮั่งเส็งฮ่องกงลงไป แปดสิบ จุด เวสไต้หวันลงไป สี่สิบ จุดนะคะ มะนิลาลงไป แปด จุด อินโดนีเซียร่วง สิบสอง มาเลเซียบวกสวนทางขึ้นมาได้ หนึ่ง จุดค่ะ ส่วนโซลลงไป สิบเอ็ด จุดนะคะ มาดูทิศทางค่าเงินบาทของไทยกันบ้าง เช้านี้เปิดตลาดปรากฏว่าแนวโน้มอ่อนค่านะคุณผู้ชม ยืนที่ สามสิบเอ็ด บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์ถึง ห้าสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากที่ปิดตลาดไปเมื่อวันช่วงเย็น สามสิบเอ็ด บาท สี่สิบห้า สตางค์ถึง สี่สิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ สินค้าโภคภัณฑ์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาราคาก็ลดลงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากเรื่องของการรอผลประชุมของเฟดแล้วก็ อี ซี บี แล้ว เมื่อคืนนี้นักลงทุนค่อนข้างจะผิดหวังของนะเพราะว่ามีการประกาศผลประกอบการของบริษัทหลายต่อหลายแห่งนะคะ แล้วก็ยังต้องระมัดระวังรอผลประชุมเฟดนี่แหละค่ะ ทองที่ว่าราคาปรับขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยย่อตัวลดลงไปประมาณเกือบ สิบ เหรียญนะคะ ช่วงจุดต่ำสุดเนี่ยลงไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ แต่ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมากระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อย ล่าสุดราคาทองยืนที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ จับตาดูค่ะว่าจะหลุด หนึ่งพันหกร้อย เหรียญไหม ทองคำบ้านเราเช้านี้ราคาย่อตัวลงมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะคะ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่พัน ขายออก สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ส่วนรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสามพัน หกร้อยสี่สิบเก้า ขายออก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ มาดูน้ำมันดิบกันหน่อยคุณโมนาย เมื่อคืนนี้ลงกันทั้งสองตลาดเลย
อืม
อย่างเวสเท็กซัสที่ตลาดไนเม็กซ์เนี่ยลงมา หนึ่งเหรียญเจ็ดสิบสองเซนต์นะคะ ล่าสุดยืนที่ แปดสิบแปด เหรียญหกเซนต์ต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนเนี่ยก็ลดลงมา หนึ่งเหรียญยี่สิบแปดเซนต์ค่ะ ยืนที่ หนึ่งร้อยสี่ เหรียญเก้าสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ
แสดงว่าที่เราถามทางนักวิเคราะห์จากไทยออยล์ไปช่วงต้นสัปดาห์ว่าค่าการตลาดอยู่แถวๆบาทสี่สิบ บาทยี่สิบ ถ้าวันนี้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในตลาดสิงคโปร์ออกมาแล้วลดลงเนี่ยก็แสดงว่าค่าการตลาดอาจจะพุ่งขึ้นไปอีกและมีแนวโน้มสุดสัปดาห์อาจจะได้เห็นราคาน้ำมันในประเทศปรับลดลงได้นะฮะ
ค่ะก็
ก็หวังว่าจะปรับลดลงนะ
ลุ้นๆกันอ่ะ
จะได้วันหยุดยาวด้วยประหยัดเรื่องของค่าเดินทางด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักอีกครู่หนึ่งคุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาดูความเคลื่อนไหวของบรรดาธนาคารพาณิชย์ยักษ์ใหญ่บ้านเรากันหน่อยนะครับทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์และก็ธนาคารกสิกรไทยน่าสนใจมากติดตามช่วงหน้าครับ